สวัสดีครับ ผมสเมธนะครับ ร้านพูนเสมอแทรคเตอร์นะ วันนี้นะครับมีรถเข้าใหม่นะครับ แอล ห้าศูนย์หนึ่งแปด ดี ที นะครับรถขนาด ห้าสิบ แรงนะครับ อันนี้รถปี หกหนึ่ง นะครับมีอุปกรณ์ใบดันหน้าแล้วก็ผานบุกเบิกช้างนะครับราคา สี่แสนสามหมื่นเก้าพัน นะครับอ่าเดี๋ยวผมพาดูสภาพภายนอกนะครับ รถจะเป็นสีเดิมนะครับ อ่าก็สภาพสวยนะนี่ดูโครงไฟ ยังใสดีนะครับ พวกตะแกรงนะครับ ไม่มีทะลุ อ่า เปลือกสีเดิมนะครับสีส้มเดิมสติกเกอร์ต่างๆอยู่ครบนะครับ นี่อ่าประมาณนี้นะครับสีตัวเดิมนะครับ คลัตช์มีเปลี่ยนแล้วนะฮะเจ้าของเดิมเขาเปลี่ยน คานใบดานพวกนี้สีเดิมนะครับน็อตเนิร์ดอะไรเดิมหมดนะครับ อ่า คานหน้าก็สีเดิมนะครับลูกใหม่จะเป็นของเดิมอยู่นะฮะเดี๋ยวยังไงถ้าเกิดมันหลวมผมเปลี่ยนให้นะครับ นี่ คานใบดานสีเดิมนะครับปากใบดานเดิมนะประมาณนี้ ยางหน้าเปลี่ยนให้ใหม่คู่หนึ่งนะครับกระทะล้อสีเดิม อ่ายางหลังนะครับก็ยังสภาพดีนะครับกระทะล้อท่านนี้มีเก็บสีหน่อยๆนะครับ เบาะเดิมนะครับ อ่าพวกซุ้มล้อซุ้มล้อเดิมสีเดิมนะครับเนี่ยมันก็มีรอยนะครับไอแผ่นนี้เก็บหน่อยนะครับรอยถลอกอ่าแค่นั้นนะครับ รถพื้นฐานเดิมนะครับ คือเก็บงานภายนอกให้มันเรียบร้อย นี่ยางดีทั้งสี่เส้นเลยนะครับ ท้ายเดิมๆนะครับ ฝาบนยังไม่เคยเปิดนะครับ สี่ล้อหลังมาไม่อ่าเดี๋ยวนะดูก่อน ด้านนี้น่าจะยังไม่ได้เปลี่ยนนะครับกาวเดิมนะครับด้านนี้มีเปลี่ยนนะเปลี่ยนสีล้อหลังนะครับอย่างเดียว ซีล พี ที โอ อะไรพวกนี้ยังไม่ได้เปลี่ยนนะครับของเดิมท้ายเดิมๆสีเดิมๆ ยางประมาณนี้นะครับยางหลังดีเลย ชุดควบคุมไฮดรอลิกนะครับไม่มีดัดแปลงอะไรนะครับสติ๊กเกอร์ติดตัวเขานี่ของเดิมยังอยู่นะครับ พวกนี้สีเดิมนะเนี่ยพวกก้านคันเร่งก้านเบรกอะไรต่างๆเนี่ยเดิม เครื่องเดิมนะครับ เดี๋ยวเราถ่ายรายละเอียดให้อีกทีหนึ่งนะครับแป๊บไฮดรอลิกเดิมนะครับ เนี่ยไล่ไปคันหน้าสีเดิมนะครับ แล้วก็จะมีเปลี่ยนสีล้อหน้านะครับจากเจ้าของเดิม เดี๋ยวไอ้พวกลูกหมากหรือว่ารายละเอียดเดี๋ยวผมเก็บรายละเอียดให้อีกทีหนึ่งนะครับเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องให้ด้วย อ่ะเดี๋ยวดูเครื่องยนต์กันต่อนะครับ เสียงเครื่องปกตินะครับเครื่องติดง่าย อ่ะดูน้ำก่อน อ่าน้ำปกตินะครับวนปกติ เครื่องยนต์ไม่มีไอนะครับ สภาพห้องเครื่องโดยรวมนะครับตั้งแต่ปั๊มหน้าปั๊มน้ำนะครับตัวหน้ายังไม่เคยเปลี่ยนนะครับ อ่าหัวฉีดนะครับไม่เคยขยับเลยนะครับไม่มีขัดไม่มีอะไรปั๊มเปิมโซล่าเดิมหมดนะครับรถไม่มีขยับแห้งดีเลยนะครับ นะส่องเข้าไปอ่าเนี่ยเดิมหมดนะครับรถยังไม่เคยแกะนะครับสวยนะครับ พวกชุดพลาสติกหม้อน้ำนะครับสติ๊กเกอร์อยู่ครบนะครับไอเสียเดิม ฝาครอบวาล์วยังไม่เคยแกะนะครับ เสื้อสูบสวยนะครับสีเดิมๆนะครับไม่เคยแกะเลยนะครับรถสภาพเครื่องยนต์ ป่ะเดี๋ยวลุยกันต่อ นะครับ แอล ห้าศูนย์หนึ่งแปด ดี ที นะครับ คันนี้รถปี หกหนึ่ง นะครับ ไมล์ หนึ่งพันห้าร้อย กว่าชั่วโมงนะครับ รถมีอุปกรณ์ใบดันดินหน้าแล้วก็ผานบุกเบิกช้างนะครับ ผานก็ยังสภาพสวย ราคา สี่แสนสามหมื่นเก้าพัน นะครับ รถมีเล่มทะเบียนพร้อมนะครับ แล้วเดี๋ยวทางร้านจะเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องนะฮะ เช็คระบบฟงระบบไฟอะไรพวกนี้ให้ใหม่นะครับ ถ้าสนใจนะครับ เบอร์โทร ศูนย์ เก้า เก้า สี่ เก้า สี่ ห้า สาม ห้า หนึ่ง นะฮะ ไอ ดี ไลน์ ก็ ศูนย์ เก้า เก้า สี่ เก้า สี่ ห้า สาม ห้า หนึ่ง นะฮะ ก็ย้ำอีกทีหนึ่งนะฮะ ย้ำทุกๆครั้งเลยนะครับ ซื้อรถยังไงก็ระวังหน่อยนะฮะเห็นรถนะครับตาม Facebook อะไรพวกนี้นะฮะราคาถูกๆนะครับถูกผิดปกตินะครับ เราจะให้โอนมัดจำนะครับอันนี้ระวังไว้เลยนะฮะเห็นแต่รูปอย่าเพิ่งโอนนะครับยังไงแอดไลน์วิดีโอคอลนะฮะให้เห็นรถให้เห็นคนขายให้เห็นหน้าร้านนะครับชัดเจนเออรถที่เขาลงเออถ่ายให้เราดูจริงๆอะไรเงี้ยเออเราค่อยโอนให้เขานะครับอ่า เพราะว่ามิจฉาชีพอะสิ่งเดียวที่ทำไม่ได้คือวิดีโอนะฮะเพราะมันไม่มีรถไงนะมันมีมันมีแต่ว่าก๊อปรูปก๊อปวิดีโอของคนอื่นไปลงนะครับแต่ถ้าเกิด real time ทำไม่ได้นะฮะยังไงก็ฝากด้วยแล้วกันนะครับระวังกันด้วยนะครับสวัสดีครับ